ใบเนี้ยไม่ตรง original แทบจะทุกจุดเลยค่ะ ใบนี้ซื้อจากไหนเหรอคะ เชิญค่ะ
เอากระเป๋ามาฝากขาย
ได้เลยโอเคเดี๋ยวดูให้นะคะ Celine ใบนี้ยังสภาพสวยอยู่เลยค่ะ ใบเนี้ยอลิสรับซื้ออยู่ที่ ถ้าฝากนะคะ ราคาจะดันได้ดีกว่า ต่อไปเป็นใบนี้นะคะ ใบนี้ซื้อจากไหนเหรอคะ
เพื่อนให้มาค่ะ
พอดีตรวจเช็คแล้วอะค่ะ น้องไม่ตรงกับ original
ไม่ตรง original คือยังไงอะคะ
คืออาจจะไม่ตรงตามแบบที่ทางช็อปผลิตมาค่ะ มีหลายจุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผ้า canvas นะคะ ถ้าสัมผัสดูจริงๆก็รู้ได้เลยค่ะ ของเรามีเครื่องตรวจส่องเข้าไปก็จะเห็นความชัดเจนของตัวผ้าได้เลยค่ะ ด้านในก็สามารถดูได้อีกค่ะ สามารถดูได้หมดเลยใบนี้ไม่ตรง original แทบจะทุกจุดเลยค่ะ ก็น่าเห็นใจคุณลูกค้าเหมือนกันนะอะไรเงี้ย ก็แอบสงสารคุณลูกค้าอยู่คุณลูกค้าไม่ทราบเลย condition คือทางเราตรวจแล้วเนาะก็คือแบบไม่ตรงกับที่ออกมาจากช็อปใช่ก็เลยไม่รับแต่ว่ามีรับของคุณลูกค้าหนึ่งใบอันนี้ตรวจแล้วโอเคผ่าน และสำหรับใครนะคะที่ต้องการขายหรือว่าฝากขายสามารถมาที่นี้ได้เลยค่ะ เอ็ม ไนน์ Square ค่ะห้วยขวางรัชดามาฝากกันเยอะๆนะคะ